สวัสดีครับท่านผู้ฟังอยู่กับช่องเจาะอุปนิสัยพอดแคสต์นะครับแล้วก็อยู่กับรายการอ๋อประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหนังสือบ้างแต่เป็นหนังสือเป็นพูดเกี่ยวกับหนังสือที่น่าสนใจมากก็คือเล่มแรกถูกสร้างขึ้นมาเมื่อใดนะครับมีอ้างอิงหลายอย่างนะครับหลายปีหลายอะไรด้วยเดี๋ยวเรามาฟังกันดูว่าจริงๆแล้วอยู่อันไหนกันแน่นะครับหนังสือเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของอารยธรรมมนุษย์เลยเนาะก็คือสร้างแรงบันดาลใจ ช่วยได้ความรู้เยอะแยะคือเป็นสิ่งสำคัญนะพูดง่ายๆนะครับ เชื่อว่าหนังสือเล่มแรกของโลกถูกสร้างขึ้นเมื่อยุคอียิปต์ประมาณ 2,400 ก่อนคริสตศักราชนะครับทำมาจากต้นกก เป็นวัสดุจากพืชนี่แหละครับแล้วก็มีคาถาด้วยนะ อะไรแบบเนี้ยก้าวไปข้างหน้าอีกไม่กี่พันปีครับคศ 1455 แท่นพิมพ์เครื่องแรกประดิษฐ์ขึ้นโดยโจฮันเนส กูเทนเบิร์กในเยอรมนี เป็นจุดเริ่มต้นของยุคหนังสือสมัยใหม่เลยนะครับและภายในไม่กี่ศตวรรษหนังสือก็แพร่กระจายไปเรื่อยครับแบบว่าปกแข็งปกอ่อนอย่างที่ท่านผู้ฟังจับอยู่หรือมองเห็นอยู่อย่างเงี้ย ทีนี้มารูปแบบการเขียนที่เก่าแก่ที่สุดมั่งนะครับที่สามารถย้อนกลับไปถึงประมาณ 4,000 ปีนะครับก่อนคริสตกาลในเมโสโปเตเมียนะครับโบราณเนาะชาวซูเมเรียนนะครับเขียนบนแผ่นดินเหนียวนะครับก็ใช้ด้ามไม้แบบว่านึกภาพตามเนาะ ก็ดินเหนียวเอาอะไรมาขีดมันก็เป็นตัวหนังสือแหละ แผ่นจารึกเหล่านี้ มีข้อมูลหลากหลายนะครับตั้งแต่การบันทึกปกครองจนไปถึงเรื่องราวตำนานต่างๆชาวอียิปต์โบราณเหมือนกันใช้ม้วนกระดาษปาปิรุสนะครับเพื่อบันทึกประวัติศาสตร์นะครับกฎหมายและความเชื่อทางศาสนาม้วนกระดาษเหล่านี้ทำจากการดัดแปลงจากต้นกกอย่างที่ผมบอกเนาะแช่น้ำแล้วกดทับด้วยกันอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นนะครับคนจีนโบราณใช้สมุดไม้ไผ่บันทึกความรู้ของพวกเขานะครับหนังสือเหล่านี้ทำโดยต้นไม้ไผ่เป็นเส้นเล็กๆนะครับเจาะรูแล้วมัดเข้าด้วยกันเป็นเชือกเหมือนที่ท่านเคยเห็นในหนังจีน ต่อมาสมัยกรีกบ้างนะครับต้นฉบับนะครับต้นฉบับกระดาษหนังนะครับถูกใช้เพื่อบันทึก วรรณคดี ปรัชญาและประวัติศาสตร์เพราะในยุคกรีกนี่คือขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับกระดาษหนังทำมาจากหนังสัตว์ครับที่ขูดและแปรรูปเพื่อให้เป็นแบบบางๆเรียบๆอะไรแบบเนี้ย แต่จนกระทั่งนะครับมาถึงอย่างที่ผมบอกนะจนกระทั่งการประดิษฐ์แท่นพิมพ์ ในศตวรรษที่15นะครับหนังสือก็กลายเป็นหนังสือที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายเนาะก่อนหน้านั้นหนังสือจะถูกคัดลอกด้วยลายมือนะครับด้วยความอุตสาหะมากทำให้มีความแบบราคาแพงและหายากอ่ะมันนั่งเขียนมันเมื่อยนะครับแล้วต้องใช้คนมีความรู้อีกทุกวันนี้หนังสือมีรูปร่างและก็ขนาดต่างๆใช่ไหม และยังมีบทบาทสำคัญในสังคมของเรานะครับไม่ว่าจะอ่านเพื่อความบันเทิงนะครับการ์ตูนมังงมังงะอะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อความรู้นะครับหนังสือเรียนหนังสือพัฒนาตัวเอง หนังสือก็มีพลังในการพาเราไปสู่โลกที่แตกต่างด้วยท้าทายมากนะครับและสร้างแรงบันดาลใจให้เราแบบว่าดีมากๆดังนั้นครั้งต่อไปถ้าเราจะหยิบหนังสืออะไรขึ้นมาอ่านสักอันหนึ่งเนาะจำไว้ว่าเรากำลังถือชิ้นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์ที่หล่อหลอมมาจากนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์หลายศตวรรษมากนะครับ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะว่ามาจากไหนอะไรยังไง สัญชาติไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ แต่ที่ผมชอบจริงๆก็ อีโบราณนี่แหละนะครับ 2,400 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับทำมาจากต้นกก แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ ชอบอันไหนบ้างนะครับ มีตั้งแต่ดินเหนียว ต้นกก หนังสัตว์ไม้ไผ่ครับผมลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมาได้ ถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ แล้วก็ติชมยังไงคอมเมนต์กันได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ